ใครที่ทำธุรกิจแบบหาลูกค้าใหม่ไปเรื่อยๆ บอกเลยว่ากำลังมาผิดทางนะคะ เราอ่ะจะดีกว่าไหมถ้าหาลูกค้ามาได้1คน แต่ทำให้เขาอ่ะบอกต่อมีคนตามมาซื้ออีก100คน แล้วเขาก็ยังสามารถกลับมาซื้อสินค้าเราซ้ำๆทำให้เรามีเงินเข้ามาเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องทำการตลาดหาลูกค้าใหม่ๆตลอดเวลา เพราะว่าต้นทุนมันสูงมากๆ ใครที่ทำแบรนด์มาสักพักหนึ่งนี่ก็คงจะแบบเห็นภาพเลยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้เอาไปอ่านนะคะ ก็จะช่วยให้เรารื้อฟื้นกำไรยอดขายของเรากลับมาให้ปังมากกว่าเดิม หาให้เจอว่าใครคือแฟนพันธุ์แท้ของสินค้าของแบรนด์เรานะคะ แล้วก็คนนิ่ง เอามาเพิ่ม เราจะได้มีลูกค้าแบบนี้เพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆเลย หนังสือเล่มนี้นักขายนักการตลาดแนะนำให้อ่านมากๆ คนดังๆอ่ะเขาแนะนำให้มดอ่าน มดก็เลยเอามาป้ายยาให้ทุกคนอ่านตามต่อ